ดีค่ะ พบกับพี่นิดนะคะ ปั้น YouTube นะคะอ่านะคะ วันนี้นะคะ ช่อง YouTube ของพี่นิดเนี่ย พี่ก็ตั้งไปตั้งมาว่าจะตั้งชื่ออะไรที่มันเข้ากับตัวเองเนาะอะไรประมาณนี้เราก็เลยไปชื่อเห็นชื่อช่องของอาจารย์เสกสรรนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแกมันตั้งได้หรือเปล่านะชื่อเราแล้วก็ปั้น YouTube อะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่าคงตั้งได้เนาะทุกคนอ่ะวันนี้เราจะมาแบ่งปันนะคะทุกคน เนื่องจากตัวพี่เองเนี่ยมาเรารู้จักกันก่อนนะ พี่ก็ขายของออนไลน์ค่ะ เคยขายครีมขายสบู่นะคะ เคยมีรายได้จากการขายครีมขายสบู่กำไรหลักหลายหมื่นนะคะ เคยเห็นมาแล้วเคยได้นะคะ แล้วก็ขายแอปเปิลดีท็อกเดือนละห้าร้อยซองเจ็ดแปดเดือนกำไรอาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันขายแอปเปิลดีขายขายกระเป๋าดักซับนะคะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงก็นะคะ ล่าสุดก็ได้สองใบ นี่แบบนี้นะคะ อืม อืม แล้วก็ไม่รวมกับก่อนหน้านี้ที่เคยขายได้นะคะ ก็ประมาณรวมกันทั้งหมดก็สี่ใบ แล้วก็น้ำหอมสองขวด แล้ววันนี้นะคะ แล้วก็บวกกับการใช้ความเชื่อกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันในเรื่องของใครที่อยากค้าขายออนไลน์ขายดีหรือค้าขายออฟไลน์ขายดีนะคะ อันดับแรกคิดพูดทำอย่างไรถึงจะค้าขายดี พี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยคิดลบมาก่อนแล้วพยายามฝึกตัวเองค่ะ ให้เป็นคนดีคิดบวกนะคะ เราก็เคยเผลอมีใครมาว่าเราก็มีเผลอโกรธเหมือนกันนะคะแต่เราทุกวันนี้เราจะคุมตัวเองให้อยู่ได้ภายในหนึ่งวัน เราจะไม่เราจะคุมให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็คิดดีพูดดีทำดีนะทุกคนให้เรารู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาเลยเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเราขายดีเลย เรารู้สึกว่าเรามีลูกค้าเยอะแยะมากมายมาอุดหนุนเรามาสนับสนุนเราไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาว่าใครจะมาซื้อของของเรานะ แต่ให้เรารู้สึกว่าขายดีจังเลยทักแชทตอบแชทไม่ทันออเดอร์เข้าปังๆอะไรประมาณนี้แพ็คของส่งวันละละร้อยบ้าน วันละห้าร้อยบ้านอ่ะให้เรารู้สึกไปแบบนี้ก่อนหรือแม้กระทั่งขาขายค้าขายทั่วไปให้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนะไม่รู้อะผู้คนจะมารุมซื้อเราเยอะใส่ถุงแทบไม่ทันไม่พอขายขายดีขายหมดต่อให้วันนี้เราขายได้เท่าไหร่ก็ให้อธิษฐานจิตเพิ่มเพิ่มขึ้นว่าให้ขายได้ขายดีขายหมดแล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ขายดีขายปังก็ลองคิดแบบนี้ดูนะคะวันนี้พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย